เจ๊เกมมินิมาร์ทสวัสดีครับ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย
ไม่ว่าจะยังไงเราจะรอดไปด้วยกัน
พรุ่งนี้ ชีวิตของเราจะเปลี่ยนเป็นเช่นไร พรุ่งนี้ ความรักของเราไม่เปลี่ยนไป
ทดสอบ ไอเบสมันติดปะ ของกูไม่ติดทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ ติดปะไม่ติด
คิดว่าติด
ของกูติดปะ
พี่บีรอนะ
งั้นคนอื่นก็ได้ยินที่กูพูด
ไม่อะ
เขินว่ะ
ก็ติดฝั่งนี้
โอ้โห ไอเฟียสวันนี้แดดแม่งแรงว่ะ
จริง
Cool 93 Fahrenheit presents.
โอ้
เหี้ยแดดเมืองไทยแม่ง เออไอเฟียส
ฮะ
เจ๊บอกให้ไปจัดของว่ะ เขาบอกเดี๋ยวเย็นเนี่ยเขาจะมาดูนะเว้ยเขาบอกถ้าไม่ทำอ่ะ เขาจับเราขุดทองว่ะ
ไอ้พล ขุดทองที่มึงว่าเนี่ยคืออะไรวะ
มึงไม่รู้จักเหรอวะ เออไม่รู้จักก็ดีแล้วอย่ารู้เลย
แต่กูว่านะเจ๊เขาบอกให้มึงไงพลไปจัดร้านทำไมมึงไม่ไปจัดร้านวะเกี่ยวอะไรกูวะ
เฮ้ย มึงพูดงี้อ่ะเพื่อนกันนะเว้ย เวลาเพื่อนมีเรื่องเดือดร้อนนะเว้ยมันก็ต้องช่วยเหลือกันสิวะเดี๋ยวเมื่อคืนกูไม่ได้นอนเลยนะเว้ยกูทำไม่ไหวแล้ววะ
ออกไปแล้วไม่มัน
โอ้ยพลตลอดเลยมึงอะ
ตลอดเลย
งานกูนะเว้ยมึงไม่เห็นเคยช่วยกูเลยงานมึงอย่างเงี้ยจะโบยให้กูมันไม่ถูก
มึงว่ากูไม่ช่วยงานมึงใช่ไหม
เออ
เอางี้เดี๋ยวงานหน้ากูทำให้มึงทุกอย่างเลย
เออ มึงบอกเองนะ
พยานเยอะแยะขนาดนี้
มึงบอกเองนะ
กูบอกเอง กูบอกเองมึงจะย้ำอีกนานไหมเนี่ยกูทำไป
<laughs> โอเคกูจัดให้มึงก็ได้
ย้ำเลยนักหนาวะ <coughs> เฮ้ยไอ้เฟียสไอ้เฟียสมึงกลับมาดีกว่ากูทำเอง
เฮ้ย
เออมึงกลับไปเถอะกูทำเอง
เหนื่อยก็เหนื่อย ร้อนก็ร้อนสองอย่างเนี้ย เจ๊ยังพอรับได้นะ แต่ที่เจ๊รับไม่ได้อะนมอะหนักมาก ไม่รู้ costume อะทำมาประชดชีวิตตัวเองเปล่า อ้าวเฟียสยืนอยู่เฉยๆทำไมเนี่ย ดูพลเขาสิจัดร้านขยันขันแข็ง จะจ้างเฟียสมา จะเสียตังค์นะจะเสียตังค์เฮ้ยเห็นอีกทีจับขุดทองแน่
อ้าวเจ๊
พลจัดร้านเหนื่อยไหม
อ๋อนิดหน่อยเจ๊จะล้วงอะไรนักเนี่ยฮะ
เออเดี๋ยวเจ๊ขึ้นห้องแป๊บนึงนะเดี๋ยวเจ๊ลงมาหา
อ๋อขึ้นไปทำอะไรเจ๊
เป็นผู้ชายอย่าขี้เสือกได้ไหม
จะจับนมแม่งเลยเจ๊แม่ง
ไอ้พล ทำไมมึงทำงี้วะ
ทำอะไรวะ
มึงไม่บอกเจ๊เขาวะว่ากูช่วยจัดของมึงทำเงี้ยกูก็ซวยดิวะ
ไอ้เฟียส ถ้ากูบอกเจ๊เขานะเว้ยว่ามึงช่วยกูจัดของอ่ะเขาไล่กูออกแน่เลยวะ เขาคาดโทษกูเยอะนะเว้ย เห็นใจกูหน่อยดิวะ
เออตลอดละมึงอะ เดี๋ยวถึงทีกูบ้างแล้วกันเว้ย
เออเชื่อแต่เจ๊แม่งนอกจากนมใหญ่แล้วนะเว้ยแม่งยังขี้บ่นอีกแฟนมึงอ่ะขี้บ่นงี้ป่าวะ เงียบเอ้าเงียบ อ๋อมึงเพิ่งเลิกกับแฟนนี่หว่าใช่ป่ะ นี่มึงมองอะไรเนี่ย เล่นเป็นหนังอินเดียเลยเฮีย
จะเกมไม่ได้มาสวัสดีครับเชิญครับ
อ้าวเฟียส
ไอไม่ได้เจอตั้งนานเลยนะ สบายสบายดีไหมนี่
อืมนั่นดิก็สบายดีอะ
แล้ว มาคนเดียวเหรอ
ก็
โอ้ย วันนี้มันซวยอย่างนี้วันเนี้ย มีเรื่องทั้งชีวิตเคยเจอใครแม่งกัดขนาดนี้เลย
อะไรของแม่งวะ
โอ้ย น้องเอาผ้าพันแผลกับยาฆ่าเชื้อคนหนึ่ง
ได้ครับพี่
อะไรของมันวะ
นู่นไง
เสียงดังทำไมอายคนอื่นเขา
โอ้ย เสียงดังอะไรของเธอเนี่ยไอลินฉันก็พูดอย่างนั้นนี้ปกติอ่ะเธออย่าบ่นดิ
แล้วนี่ไปทำอะไรมาเนี่ย
ไอ้คนบ้าเลยนะสิมากัดแขนฉัน ให้นั้นฉันเป็นไงเนี่ย
ทำไมต้องทำให้เป็นห่วงอยู่เรื่อยเลยอารมณ์ดีก่อนแล้วค่อยคุยกันแล้วกัน
เออเธอเลิกบ่นเถอะ
สองรายการ27 บาทครับพี่
นี่รอด้วยสิแม่คุณ
เองว่าพอแล้ว บอกว่าพอแล้ว เจ็บจนเกินจะทน แล้ว แค่กอดยังทำไม่ได้ ไม่ใช่เธอรออยู่บนฟ้าไกล ต้องเอื้อมไปคว้าเธอเด็ดลงมาหรือไรที่อยู่ตรงนี้ไม่ไกล
อ้าวเฟียส มึงไปนั่งทำอะไรตรงนู้นวะ แหม หล่อเลยนะมึงอะฉากเนี้ย มายังอีกยังอีกยังไม่ลุกขึ้นมาอีก
หลบก่อนครับหลบหน่อยครับ
มาช่วยกูจัดของมา
โทษครับโทษครับ
ครับโต๊ะครับเขาเสียงดังอะไรกันวะ
เออไม่รู้ว่ะ
เฮ้ย ไอเฟียส
แฟน
เออเฟียส
เออ
คนเมื่อกี้แฟนเก่ามึงเหรอวะเออน่ารักดีวะ
แต่ มึงก็เห็นนี่ เขามีแฟนใหม่ไปแล้วนะเว้ย
กูบอกเลยนะเว้ยคู่เนี้ยจากประสบการณ์อันโชกโชนของกูนะเว้ยเดี๋ยวก็เลิกกันเชื่อกูเถอะ อย่าถามนะเว้ยว่าทำไมกูรู้
มึงเงียบไปเลย
แม่งไม่ถามจริงด้วย
เออ
เออเฟียสเฮ้ย
ไหนวะ
โอ้โห
อะไรวะ
กูให้สองหูเลย โอ้โห มึงเห็นคนนี้ป่าวะ
เออ
เชี่ย น่ารักว่ะ
มึงเบาๆดิวะเดี๋ยวเขาได้ยินมาหรอก
ไอ้เฟียสการแซวหญิงนะเว้ยเขาต้องแซวให้ได้ยินดิวะถ้าแซวเราไม่ได้ยินนะเว้ยไม่ต้องแซวหรอกไร้สาระว่ะ
ไอ้พล มึงไม่กลัวแฟนเขามาต่อยหน้ามึงเหรอวะ
มึงดูไว้เลยนะเว้ยทรงแบบเนี้ยถือเลห่อหนึ่งยังไม่มีแฟน มึงจะถามนะเว้ยว่าทำไม
กูจะถาม
อย่า
เอ้า
กูไม่ได้เตรียมมุกไว้
เออโอเค
เอางี้นะเว้ยเฟียส
อ่ะ
ในฐานะที่กูอยู่กับมึงมานานอ่ะวันเนี้ยกูโชว์ skill
เอาเลย
การจีบสาวให้มึงดูเป็นขวัญยาย
เอาเลย ขวัญตา
นี่มึงแก้จริงเหรอวะ นั่นไงนั่นไงเดินมาแล้วเดินมาแล้วโอ้ยหยิบสแน็คแจ็คมาเพิ่มด้วยว่ะเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับอย่าเพิ่งเดินครับ
ทำไมอะคะ
คือหัวใจผมอะละลายตรงนั้นครับโอ้ย
เสียวมาก
ปฏิกิริยาจากคนดูผิดคาดวะ
ทำไมวะ
ไม่เป็นไร มุกที่สองนะเว้ยเสร็จกูทุกราย เธอครับเห็นไฟ follow ตรงนู้นปะ
เห็นค่ะ
สว่างไหมครับ
สว่างนะคะ
เราว่ามันสว่างเหมือนอนาคตเราสองคนเลยครับ อ้าว
อุ้ยท่าทางจะมืดมนนะคะ
สัตว์ กูว่าแล้วเมื่อเช้าฝ่ายแสงแม่งซุบซิบอะไรกันอยู่นั่งเล่นกูแล้ว ไม่เป็นไรเว้ยมุกที่สามนะเว้ยจะไม่มีใครมาหยุดกูได้
เอาเลย
โทษนะครับ ช่วงนี้เจอโอบ้างปะ
โอไหนอะคะไม่รู้จัก
ก็โอกาสที่เราจะได้รักกันไงครับ โอ้
ขอโทษนะคะ คงไม่มีโอกาสหรอกค่ะ พอดีลูกรออยู่หน้าร้านค่ะ
ลูกเลยเหรอครับ
ค่ะ
ลูกชื่ออะไรครับ
ชื่อบอยค่ะ
กี่ขวบครับ
5 ขวบค่ะ
อ๋อแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ ไอ้เฟียส บอย5 ขวบบอย5 ขวบ
ไหนว่าเก่งไงมึง
จำไว้นะเว้ย จัดของก่อนแล้ว
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วย
เฮ้ย
ไอริน
ฉันด้วยตัว
เฮ้ย
ช่
อะไรวะ
อะไรก็ไม่รู้อ่ะช่วยด้วย
เฮ้ยตัว
วยอะไรลินเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นไอรินใจเย็นก่อนไอริน
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
อะไรกันวะ
แม่งกัดแป๊บเดียวเลือดเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไอพลไอพลมันมาเต็มหน้าร้านไอพล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปิดประตูไอพลปิดประตูเร็ว
เฮ้ย ไอ้เฟียสช่วยกูหน่อยเฟียส
เออ
ไอ้เฟียส
ไอรินไอรินไอริน
ไอ้เฟียสทำอะไรอยู่วะช่วยกูปิดประตูอ่ะ
ไอรินไอรินไอรินไม่เป็นไรไอริน มันคงไม่ตื่นมาแล้วไอรินมันตายมาแล้ว
เชี่ย
เธอต้องช่วยฉันนะเธอต้องช่วยฉัน
ไอรินไอรินได้ไอรินผมจะช่วยคุณเองไอรินผมจะดูแลคุณเองไอรินผมสัญญาไอรินผมดูแลคุณเองไม่เป็นไรแล้วไอริน
ตายสนิทเลยว่ะไอ้เฟียส โดยเฉพาะศพเนี่ยขึ้นอืดเลยว่ะ นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย ไวรัสอีโบลาแม่งยังไม่เข้าไทยนี่ว่ะ
ไอพล ก็ไม่ใช่เวลาเวลานะเว้ยกูเห็นพวกมันอะกัดคอคนด้วยนะเว้ย
เออว่ะ เหี้ยแม่ง เฮ้ย เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้
ประกาศ ขณะนี้ได้เกิดการแพร่กระจายของไวรัสแซด ผู้ที่ได้รับเชื้อจะเปลี่ยนเป็นซอมบี้ และหากโดนซอมบี้กัดจะได้รับเชื้อไวรัสดังกล่าวด้วย แต่ในขณะนี้สามารถผลิตวัคซีนได้แล้ว จึงขอให้ผู้ติดเชื้อรีบไปยังโรงพยาบาลต่างๆ เพื่อรับวัคซีนโดยเร็วที่สุด
เฟียสซีนปะวะ
เธอต้องช่วยฉันนะเธอต้องพาฉันไปโรงพยาบาลนะเธอต้องพาฉันไปโรงพยาบาล
ไอรินไอรินคุณเป็นไรไอรินทำไมคุณต้องไปโรงพยาบาลไอริน
ฉันโดนกัด
ไอริน คุณโดนกัด ไอพลพลเราต้องไปโรงพยาบาลนะเว้ย
มึงจะบ้าเหรอวะพวกมันมากันเยอะขนาดเนี้ยถ้ามึงไปอ่ะแม่งฆ่าตัวตายชัด
ไอพลถ้ามึงไม่ไปนะเว้ยกูอ่ะจะพาไอรินไปเอง
ไอเฟียสมึงแม่งห่วงแต่ผู้หญิงเหรอวะ
พล
แม่งออก
เจ๊ลงมาแล
มึงออกมาทำไมตอนนี้เนี่ย
้ว ปิดร้านทำไมเนี่ยพล
เจ๊มันมีผี Do you know ผี
ผี พ่องสิ ไม่ผี
เจ๊อย่าไปเจ๊ เจ๊อย่าเปิดนะเจ๊ถ้าเจ๊
เฮ้ย
ยังไม่มาช่วยกันอีก
เปิด มึงเปิดเลย
เฮ้ยลูกค้าเต็มเลยอะสงสัยหิวเหนียวไก่
ได้ไง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ซอมบี้สงสัยวันนี้เคยโดนแดก
เฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาแล้วว่ะไอ้เฟียสหนีไปหลังร้านเฮ้ยรออะไรอยู่
พล ไอรินไอรินไอรินไปแล้วไอรินไอรินไป
เร็วๆดิ เฮ้ยไปเร็ว
เฮ้ย เฮ้ยไอพลไอพลมันมาเต็มเลยพล เฮ้ยมันตามแล้วพล
ไอ้เฟียสตามกูมาเร็ว
เฮ้ยพลเฮ้ย รีบไปแล้วพล
เธอต้องช่วยฉันนะ
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย
เฮ้ย โอ้เนี่ย
พี่แทน ผ่านเรือให้ดู
ทำไมนะ ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะหลุดเหรอ
ไอ้เพี้ยนเร็วดิวะ
เออไปเร็ว
เฟียสเฮ้ยไอ้เฟียสเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหนีมาดิวิ่งมา
เฮ้ยเร็ว
เฮ้ยเร็วดิ
เฮ้ยเฮ้ยไอรินไอรินมาแล้วไอรินไอรินไอรินรีบไปไอริน
เฮ้ยรออะไรกันอยู่ไม่มีเวลาแล้วนะ เฮ้ยมาดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอรินรีบไปมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยพวกมันเต็มข้างหน้าหมดเลยว่ะไอ้เฟียสไปข้างหลังไปข้างหลังเฮ้ย
เฮ้ย ไป เฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราไปเฟียสเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไอพลพลพลไอพล
เฮ้ย เฮ้ย
พล
เฮ้ย
พลไอพลพล
โอ้ย
พล
ไอ้เฟียสหนีไป
พล พล
ไอ้เฟียสหนีไป
พล
นี่มึงจะกัดกูหรือถอดกางเกงกูเนี่ย
พล
เฟียสไป
พล
กูไม่เคยช่วยอะไรมึงเลยมันเห็นเกงในแล้วกูไม่เคยช่วยอะไรมึงเลยนะเว้ยครั้งนี้ให้กูอยู่เฮ้ยนี่มันอูดแล้ว
พล พล
บังไว้บังไว้หน่อยบังไว้กูโต
พล พลช่วยไม่ทิ้งมันพลพลพล
ไอ้เฟียสหนีไปไม่ได้ห่วงกูกูจะเล่นนายไอ้
พล
พอแล้วแต่งเกงให้กูด้วย โอ้ยโอ้ย
เข้าเลยเหรอ
โอ้ย
ไม่เละโหเละสัตว์ ก็เก็บ ตรงนี้ได้ปะ เดินจากตรงนี้ปะ เดินจากตรงนี้
ฮัลโหลฮัลโหลเขาปิดแล้วนะ เขินชิบหาย เลือดเต็มตัวกูเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอริน ไอริน ผมนี่แย่จริงเลยอะ ไอพลเพื่อนผมอะ มันดีกับผมมาตลอด
แม่งกัดทีเดียวเลือดเต็มเสื้อ
แต่ ผมก็ทิ้งมันอะ ผมทิ้งไอ้พลไว้อะ
ไม่เป็นไรนะ มัน
ไอ้พลมันตายแล้วอะ
ไม่เป็นไรนะ
เห็นตูดดูอยู่น้อง
ไอริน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 คุณเป็นไรไอริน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 คุณเป็นไร
ฉันไม่ไหวแล้ว
ไอริน ไอรินคุณอดทนไว้นะไอริน คุณอดทนไว้ ไอริน คุณ
เธอต้องช่วยฉันเธอต้องช่วยฉัน
เดี๋ยว ได้ไอรินผมช่วยคุณเองไอรินผมช่วยคุณเองเดี๋ยวผมหายามาให้ไอรินคุณลองนี้ก่อนนะไอริน คุณลองนี้นะไอรินอดทนไว้ไอริน ห้องเนี้ย ต้องมียาแน่เลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันตายหมดเลยวะ แล้ว ยาอยู่ไหนวะเนี่ย
เขียนกรีดเลยแบบ
เฮ้ย มันจะลุกขึ้นมาปะวะ
กรีดลั่นเลย
ไอริน ผมต้องหายามาให้คุณให้ได้ เฮ้ย กล่องยา มันจะขึ้นมาปะวะ
เปิดมาแล้ว
เฮ้ย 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 ดึงไม่ออกวะเอาไงดีวะ
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว เอาไงดีวะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตู้ เฮ้ย เฮ้ย
เขาขำอะไรกันวะ
มันจะลุกขึ้นมาปะวะ
เล่นผิดเรื่องแล้วมั้ง
ไอ้นี่ ของยา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอริน ไอริน ผมได้ยามาแล้ว ผมจะไปช่วยคุณเองไอริน ไอริน เฮ้ย ไอ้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 
ไม่เจ้าเข้าเลย
ไอริน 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 ผมได้กล่องยามาแล้วไอริน รอดแล้วไอรินรอดแล้วไอริน ไอริน
ทำไงดีอะ มันเหลือแค่เข็มเดียวอะ
ไอริน ไอริน คุณยาคุณเอายาไปเถอะไอริน
หนาวปะ
ผมไม่ไหวแล้ว ที่ผ่านมาไอริน ผมรักคุณมาตลอด ผมไม่เคยไม่รักคุณเลยไอริน คุณ ไม่ต้องห่วงผม คุณเอายาแล้วรีบหนีไปเถอะไอริน ยังไงอะ คุณก็ต้องรอด คุณต้องรอด คุณรีบฉีดยาแล้วไปเถอะไอริน ไอริน ไอริน
ขอบคุณนะ ขอบคุณ
ไอรินคุณรีบไปเถอะ
ขอบคุณนะ
คุณรีบหนีไป
ให้ดูเวลาได้ไหมอยากรู้เวลา เกินไหม แต่เรื่องเราไม่น่าจะเกิน
ไอริน ไอริน ในคุณว่ายามีเข็มเดียว ไอริน
เยสพอดี
คุณต้องช่วยผมนะไอรินคุณต้องช่วยผมไอริน ไอริน
ขอโทษนะเฟียส
ไอริน ไอริน
ดีมากเลยเนี่ย
ไอริน
ที่ผ่านมา
ไอริน
ฉันไม่เคยรักนายเลย
ไอรินแต่
ฉันก็แค่หลอกใช้นาย
ไม่ขำอะไรกันวะยืนขึ้นไหมเนี่ย
ก็เท่านั้นแหละ
ไอรินแต่ผมรักคุณนะไอริน
นายอ่ะมันโง่
ไอริน
เข็มฉีดยาเนี้ย ฉันจะเก็บไว้ให้คนที่ฉันรักเท่านั้น
ไอริน
ซึ่งไม่ใช่คนอย่างนาย
ไอริน
เธอไปไหนมาฉันได้เข็มฉีดยาแล้วนะ
ระวัง
นี่ไง นี่ไงฉีดสิ เธอทำอะไรอ่ะ เรารักกันไม่ใช่เหรอ เราจะหนีไปด้วยกันไม่ใช่เหรอ เธออย่าเข้ามานะ เธอจะทำอะไรอ่ะ อย่านะ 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 อย่านะ
ตีบอลแตก กูนี่ไม่อยากออกไปเลยครับต้องออกป่ะ
ค่ะขอเสียงตบมือให้กับนักแสดงจากเรื่องเพียงเธอค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะเนื้อผ้าหน้าผมสวยๆอย่างนี้ก็ขอบคุณฝ่าย costume ค่ะและแน่นอนนะคะ sound ดีๆนะคะ กับแสงสวยๆเราขอขอบคุณฝ่ายฉากด้วยค่ะ ขอปรบมือดังๆให้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ขอขอบคุณอาจารย์เสกเจนทุกๆท่านนะคะ ที่ให้เรามีวันนี้นะคะ และขาดไปไม่ได้นะคะ กับท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ถ้าวันนี้ไม่มีพวกท่าน พวกเราก็คงไม่มีความสนุกสนานกันอย่างนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนค่ะ
มีคืนสุดท้ายที่เราได้ผูกพัน รู้ว่าผิดที่ซ่อนความสัมพันธ์ แต่ที่ฉันรักเธอคือ